ครับผมวันนี้กับผม Nominasai นะครับผมและวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวไมกี้นะครับผมบวกกับธงของโตมันนะครับผมซึ่งเป็นเกียร์ของเดือนนี้ collabo รอบนี้ที่ดีที่สุดนะครับผมเดี๋ยว <laughs> ผมขอเปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งนะทุกคนผมเกรงว่าทุกคนจะไม่เข้าใจในภาษา English นะครับผม <laughs> ทุยโคตรแอคโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนภาษากันเลยนะครับเปลี่ยนภาษาไทยแล้วนะโอเค ก็ เปลี่ยนเลยนะฮะแล้วยังไงต่อนะครับผม สำหรับธงนี้นะครับผมก็ได้ลงคลิป short แล้วนะครับผมแต่รู้สึกว่าจะโดนปิดการมองเห็นนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะลงเป็นคลิปเต็มๆให้นะครับผมลง2ไอ้นี่ละเกิน2คลิปเลยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปที่ผมอัดเมื่อคืนนะครับผมแต่ว่าผมไม่ขอตัดต่อใดๆนะเดี๋ยวมันจะเหนื่อยไปหน่อยนะครับผม นะครับวันนี้เราจะมารีวิวไมกี้นะครับผมผู้สร้างยุคสมัยของนักเลงมันจิโร่นะครับซึ่งอีกแค่2ตัวนะครับมันก็จะ max แล้วนะซึ่งก็จะมีธงของตัวมันนะครับผม stat คือพลังโจมตีรวมนะครับผม คือพลังโจมตีรวมนี่คือเราจะเอาไปใส่ทั้งสายไหนก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตีกายภาพตีเวทก็จะขึ้น damage หมดเลยนะครับผมอัตราการใช้ skill ก็คือทำให้เราแบบมี โอกาสออก skill มากยิ่งขึ้นนะครับผมอัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะอันนี้คือเป็น option ที่โคตรจะดีโคตรจะเวอร์นะครับผมซึ่งผมยังไม่มีเกียร์ที่มี option นี้มาก่อนนะครับผมนี่เป็นเกียร์ชิ้นที่2ที่ผมมี อีกชิ้นหนึ่งอยู่ที่ ID Fan นะครับซึ่งผิดกันเลิกกันหายนะครับผมหายไปแล้วนะครับ <laughs> นะครับผม ส่วน skill บวกก็จะเป็นสร้างความเสียหาย N% นะครับผมของพลังโจมตีลงในพื้นที่ดูจากคลิปของคนอื่นแล้วเนี่ยผมน่าจะได้ค่าที่มันสูงพอสมควรเลยนะเดี๋ยวแต่ว่าอุปกรณ์ของอะไรต่างๆผมยังไม่ได้ฟาร์มไว้นะเพราะฉะนั้นก็เลยอัปเกรดไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เราไปหาวิธีทำกบแป๊บหนึ่งนะ ผมอยากได้กบ ultra อีก2ตัวว่ะ คือเราอาจจะไม่ต้องเปิดกาชาใช่ไหม <laughs> นะครับเปิดกาชาหากบ นะฮะโอเค ก็ได้เกียร์มาแล้วนะครับ ผม ยังอยากเปิดเกียร์อยู่นะสำหรับเดือนนี้ผมได้เกียร์มาอีก150จากการ login นะครับผม ซึ่งก็ประมาณหนึ่งอะครับ แล้วก็มี238นะแต่ผมรู้สึกผมจำได้ว่ามันจะเพิ่มโอกาสอีกรอบหนึ่งนะอันนี้ผมทำไมมันเหลือแค่นี้วะเนี่ย <laughs> ทำไมเพชรกิวเหลือแค่นี้ผมเหลือเพชรกิวแค่นี้เพราะว่าผมเอาไปสุ่มหากบสีแดง6ดาวนะครับผมเพื่อมาทำทีม P100 ตอนนี้ผมกำลังเร่งทำทีม P100 อยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราดูกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ กูจะรีวิวใช่ไหมถามจริงไปรีวิวกันนะครับ เกียร์โจมตีโดนแน่นอนนะครับผมมันจะทำให้เราโจมตีโดนแน่นอนคือปกติ Ranger มันไม่ได้โจมตีโดนแน่นอนนะทุกคนคือปกติมันจะมีโอกาสโจมตีโดนนะครับผมแต่มันน้อยนะผมและบางตัวก็เยอะบางตัวก็น้อยไม่เหมือนกันนะแต่บางตัวเนี่ย ที่อัตราการโจมตีโดนแน่นอนเนี่ยมันน้อยนะครับผมเอาเกียร์นี้ไปใส่แล้วมันตีขึ้นมาโคตรดีนะครับผมคือบางตัวมันไม่แม่นเลยนะครับผมบางตัวมันเก่ามากแล้วมันก็ skill ไม่แม่นนะครับเดี๋ยวเราจะลองปล่อยแค่ไมกี้นะ โอเคถ้าเตะโดนแน่นอนผมว่าน่าจะโดนกันทั้งฝูงเปี้ยโดน2เลยนะครับผมดอกนี้นะฮะ มาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม คือเราจะแพ้ทาเคมิจินี่แหละนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสายว่องไวไฟนะครับผมซึ่ง damage แรงนะครับผมเดี๋ยวขอ <laughs> ผมลืมเรียกดาเคนออกมานะเตะยังไง นะครับต้องเอาดาเคนจัดการนะครับสำหรับทาเคมิจินะครับผมแต่ว่า ด้วยความที่มันมีอมตะด้วยนะกว่าจะตายนะครับผมต้องเอาไมกี้ออกมาช่วย นะครับต้องเอาไมกี้ออกมาช่วยไม่งั้นเราจะรับ damage จากทาเคมิจิไม่ไหวนะครับไม่ใช่ลีกสูงๆนะอันนี้มันลีกค่อนข้างตกต่ำเลยนะครับผม โอเคนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเกียร์นี้นะครับผมสามารถทำให้หลายๆตัวที่ใช้งานยากๆกลับมาใช้งานได้นะซึ่งเดือนหน้าเป็นเดือน 9.5 ปีนะครับผมจะมี Ranger นะครับผม8ดาวมากมายนะครับผมที่จะกลับมาให้เราทำการสุ่มนะครับทำการสุ่มหานะ ใช่ไหมวะผมลืมโอเคทำการสุ่มหานะจะมีดาวินชีในนั้นด้วยซึ่งถ้าหากว่ามันมาตก ID นี้ผมจะได้รีวิวสักทีนะครับดาวินชีกับเกียร์โจมตีโดนแน่นอนนะครับผม คือถ้าถามว่าเกียร์ธงเนี่ยมันเหมาะกับตัวแบบไหนนะผมขอแนะนำว่ามันเหมาะกับตัว damage ทุกตัวในโลกใบนี้เลยนะครับผมคือมันจะ option มันจะใช้งานได้ครับผมมันจะบวกไปอีก 666% ทุกตัวที่สามารถสร้าง damage ได้นะครับผมไม่ว่าคุณจะเอามาใส่กับบาวผู้พิทักษ์นะครับผมที่มีพลังโจมตี ฮะ อันนี้มันอะไรเนี่ยพลังโจมตีระยะโจมตีช่างหัวมันพลังโจมตีคูณ360มันก็จะบวกไปอีก600อยู่ดีนะครับผมคือมันจะบวกทุกตัวในโลกเลยที่มันสามารถสร้าง damage ได้คือเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างจะโหดร้ายและใช้ในงานได้รอบด้านมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้เปิดหานะครับผมเพราะว่าเกียร์แบบนี้ไม่น่าจะเพิ่งมีมา2ชิ้นมั้งนะครับผมก็คือเป็นธงของตัวมันแล้วก็ ธงของตัวดาบพานจระเข้ใช่ๆ2เกียร์นี้แหละนะครับผมที่เพิ่งมานะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับ โอเค น่าจะเห็นได้ยากอยู่นะครับน่าจะเห็นได้ยากอยู่นะถ้ามารีวิวใน stage ถ้ามารีวิว stage พิเศษนะครับผม stage หลักนะ คือบอสเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่ามันจะต่อยบอสทีเดียวตายไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวปิดคูณ2ก่อนนะครับรอให้บอสโอ้โหด่านอย่างไกลเลยนะครับผมมาพอดีมาดู Effect Scale นะครับผม Capture สักหน่อยนะครับทำปกคลิปนะครับ ต้องรอดูนะครับว่ามันจะเตะบอสทีเดียวตายหรือเปล่านะครับผม โอเค อย่าลืมว่าตัวนี้เป็นสายอะไรวะลืมว่องไวหรือไหวพริบวะ น่าจะว่องไว นะ โอเคอันนี้เตะไม่โดนนะครับผมอันนี้ตีธรรมดานะ คือเตะธรรมดาอย่าไปสนใจนะครับเราจะมาโฟกัส skill นะครับผมใช้ skill เปี้ยงโอ้โหเม็ดเดียวลงไปเคี้ยวโปเต้เลยนะครับผม ก็แรงนะครับผมมันแรงอันนี้ผมอัพยังไม่สุดนะแถมเวลยังไม่ตันยังไม่ max ยังไม่9ดาวนะครับผม ผมต้องรีบสักหน่อยแล้วเดี๋ยวคืนนี้ขยันหน่อยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้จะฟาร์มนะผมเล่น stage หลักไปเรื่อยๆนะผมมั่นใจว่ามันต้อง max ภายในคืนนี้แหละนะครับผมสำหรับ ID นี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ขี้เกียจอยู่เหมือนกันนะครับผมฟาร์มก็ไม่ฟาร์มนะครับโชคดีแค่ไหนแล้วที่ทำ part จนมันเสร็จนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแนะนำเลยว่าให้เปิดหานะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเพิ่มโอกาสอีกรอบนึงผมอาจจะเปิดหาก็ได้นะ โอเคก็ได้ของกับโปกระเปกไปนะครับผม ผมน่าจะเปิดหาอีกรอบนึงอยู่แหละจริงๆนะ เนี่ยนะฮะ ถ้ามันเพิ่มโอกาสนะเดี๋ยวผมมาดูกันก่อน นะครับ ฮะ คือค่าสูงสุดของไอ้ธงเนี่ยก็คือ 1,200 นะครับผมแต่ว่าค่าต่ำสุดคือ900นะครับผมประมาณนั้นนะฮะ โอเค อัปเกรดธาตุนะครับอัปเกรดธาตุจะอยู่ในสายตกแต่งนะครับกับสายว่องไวไอ้สายตกแต่งว่องไวเฮียอะไรสายป้องกันน่าจะใช่นะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ะ ขอไปเช็ค PVP ก่อน ถ้าทุกคนยังไม่เข้าใจคำว่าโจมตีโดนแน่นอนก็คือนึกภาพนะครับแชมเปญนะครับที่ยิงแม่งไม่แม่นสักมิดเลยนะครับผมแต่ถ้าหากว่าใส่เกียร์นี้เข้าไป คือมันจะโดนอย่างแน่นอนนะครับผมมันจะโดนทุกตัวที่อยู่ในระยะบริเวณเลยคือกระเด็นกันหมดบ้านเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมมีแชมเปญผมก็จะทดสอบให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาเช็คอัปเกรดธาตุกันก่อนว่ามันมีในช่องไหนบ้างนะครับ ฮะ อ๋อกดผิดกด 2 รอบผมก็ตกใจอยู่ว่ามันมีอะไร Ranger 2 รอบ 2 อันวะ เราต้องไปดูสาย damage นะครับผม damage อัปเกรดธาตุส่วนใหญ่จะอยู่ในตกแต่งหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับผมแต่มันเห็นตกแต่งเยอะกว่านะ ส่วนชุดขึ้นเวทีนะครับส่วนชุดช่องกลางมันเขาจะชอบใช้รถแร่ใช่ไหม น่าจะประมาณนี้นะครับผมใบมะเดื่อนะครับอัปเกรดธาตุโอ้อัปเกรดธาตุก็มีอยู่ช่องกลางนะอย่าดูถูกมันนะครับมันมี แล้วมันเก่งด้วยไงแต่ทำไมเขาใส่เกียร์อย่างนี้กันนะ ทำไมเขาใส่เกียร์แบบนี้ก็น่าจะเป็นเกียร์ที่ดีอยู่แล้วแน่นะครับผมไม่ต้อง8 ดาวล้วนก็ได้นะครับผม ดูเสื้อก่อน ความแม่นยำทักษะอ๋อ เฮ้ยเสื้อไม่ไก่นะผมดูแล้วเสื้อมันดีอยู่นะมี ลดแร่นะครับผมมีพลังชีวิตผมว่าอยู่ท็อปตำนานเห็นบางคนเขาก็ยังใช้อยู่นะ ตัวนี้เป็นไหวพริบตัวนี้เป็นไหวพริบนะครับผมเข้าใจผิดนะผมนึกว่ามันเป็นสายว่องไวนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับผมสายว่องไวน่าจะเป็นไมกี้นะฮะ ก็ผมแนะนำให้สุ่มนะครับขอย้ำอีกทีว่าแนะนำให้สุ่มเลยนะครับผมก่อนที่มันจะหมดเดือนนี้ไปนะครับผมให้ได้สร้อยไบโคเวอร์ก็ดีนะถ้าได้สร้อยไบโคเวอร์ก็ดีนะครับมีทั้งหลบ skill ลดแร่ลดความเสียหาย อัปเกรดธาตุคือมันมีทุกอย่างที่เราต้องการนะครับผมคือเราลองนึกสภาพช่องสุดท้ายดิครับเราต้องการอะไรบ้างก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผมผิดแค่ลดความเสียหายมันควรจะเป็นต้าน skill ใช่ไหมแต่เราลดความเสียหายมันก็ไม่ผิดพลาดอะไรนักหนาหรอกนะโอเค ส่วนค่าที่มันสลับไป max min max min เนี่ยครับผมคือเราสามารถรีหาได้อยู่แล้วนะแต่ว่าของ8ดาวมันจะรีไม่ได้นะครับสีฟ้าฟ้าเนี่ย เขียวๆไอสัตว์ฟ้าเหี้ยอะไร <laughs> โอเคสำหรับวิดีโอนี้ต้องขอกดไลค์กดแชร์กันกับ Subscribe กันก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ see you again บ๊ายบาย